5 4 3 2 1 เย้ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5ค่ะ ไม่ได้ตื่นเวลานี้นานมาก คือวันนี้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปนอกรอบรับปริญญากันนะคะ ก็จะแบบต้องตื่นเช้าหน่อยเนาะวันนี้ต้องมาลุ้นกันอีกว่าฝนจะตกหรือเปล่าเพราะช่วงนี้แบบพายุเข้าหนักมากไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแต่งตัวล้างหน้าอะไรกันให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอ judysday กันในอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ ไปค่ะ บอกเลยว่าณจุดๆเนี้ย ฟ้าข้างนอกยังไม่ทันสว่างเลยทุกคน มีแค่ตัวฉันอยู่ในกระจก นี่นะคะก็จะเป็นลุคของวันนี้ค่ะทุกคน คืออยู่ในห้องอ่ะมันก็จะมีความแบบเต็มๆหน่อยใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกมันก็จะปกติเองค่ะ คืองานวันนี้ขนตาแน่นมากนะคะ ติดขนตาปลอมด้วย ในส่วนของชุดครุยก็คือแขวนไว้อยู่ตรงนี้นะคะจูจะยังไม่ใส่นะทุกคนเพราะว่ามันจะจัดเต็มมากๆ เราต้องไปขึ้นรถไฟฟ้ากันก่อนเนาะ อันนี้เช่ามาจากร้านครุยอลงกรณ์นะคะ ทุกคนอยู่ตรงถนนพหลเลยเผื่อแบบใครกำลังต้องการข้อมูลอะไรแบบนี้นะคะ จัดไปก็เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะสายแล้วนะคะ นัดกันไว้8โมงเนาะไปกันเลยค่ะ เจอกันที่มอเกษตรนะ
A few moments later.
ทำไมทำแบบนี้อ่ะ outfit ของเราตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้ใส่ครุยนะคะทุกคนค่อยไปใส่ที่มอเนาะบัณฑิตยุคใหม่ใส่แมสได้จ้า นี่นะคะเราก็มาถึงหน้าภาคเราแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่วันรับปริญญาเราจะมาตรงนี้กันนะ หาเพื่อนก่อน เพื่อนอยู่ไหนก็ไม่รู้ นี่มาถ่ายหน้าเจอกันนะคะ เย้
Vlog นี้นะคะก็จะเป็น vlog ถ่ายรูปนอกรอบรับปริญญากับเพื่อนๆที่มอเกษตร เดี๋ยววันนี้จูจะพาทุกคนไปดูว่าเฮ้ยที่มอเกษตรเนี่ยจะมีที่ถ่ายรูปไหนที่แบบสวยสุดปังแล้วก็ห้ามพลาดกันบ้าง รูปสวยมากแล้วก็เยอะมากกว่าที่เอามา preview ให้ดูตอนนี้แน่นอนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มค่ะถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกด subscribe channel Judy's Day ให้ด้วยนะคะ โอเค if you guys ready, so let's hop on.
เพื่อนๆหันมา say hi หน่อยจ้า สวยค่ะ เฮ้ย นี่เพิ่งเริ่มคือดมยาดมเลยเหรอวะ
อายุที่เพิ่มขึ้นมันก็เป็นไปตามสังขารที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวเรากำลังไปหา location กันนะคะทุกคน วันนี้แบบแสงดีมาก ก็จะแบบสวยๆ เดี๋ยวมาถ่ายตรงป้ายตะไลตรงนี้นภัสสตอรี่นะคะ
ครับสวัสดี
โลเคชั่นที่เราถ่ายเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นตรงป้ายตลาดคณะสังคมนะคะทุกคน คือพูดตรงๆว่าวันนี้ไม่รู้ที่อะไรเลยนะคะ เราจะตามคุณนภัสสตอรี่ไปอย่างเดียว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนะ โลเคชั่นเมื่อกี้ที่เราถ่ายกันนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้เลยค่ะ หน้าตึกบัณฑิตวิทยาลัย Happy birthday
เขาไม่ได้
Happy birthday to you.
หันไปให้เห็นว่าเขาจะวัน
Happy birthday จ้า
อุ้ยให้เหลือ
ให้เลยไม่ต้องจ่ายตังค์โอ้ย
อุ้ย พร้อมแจ้งกันด้วยเหรอ ปังหมูนี้ไอทิวลิปยูสตูดิโอนะคะน่ารักมากเลย
มึงแต่ว่ากูไม่มีถุงมาให้นะ อ่ะ สวยแล้ว ต่อไปเราจะไปตรงที่ Loving Way กันนะคะทุกคน ใช่แล้ว เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะทุกคนสวยมาก เราจะไปหาโลเคชั่นตรงหอสมุดกันค่ะทุกคน เดินถอยหลังเลย ทุกคนไหวไหมจ๊ะ
อยากได้
สบายมากแต่ตอนนี้เหมือนแบบฝนกำลังจะตกแล้ว สวยแล้ว
ครึมครึมหน่อยครึมครึม
ฝนตก
ค่ะ
โอเคพอแล้ว
ปังอยู่นะคะ
สวย
รอเสร็จก่อน เป็นยังไงบ้างคะ
สุดยอดค่ะ ช่างภาพบิวเก่งมากเลยค่ะ
แล้วก็ ใช่ไหมถึงแบบ
ต้องจ้างเราไหมต้องจ้างเราไหมโอ้ย
ช่างภาพท่านหนึ่ง
ก็มาถ่ายตรงนี้กันนะคะทุกคนจะเป็นตรงสรนั่นเองสร2ตอนนี้เราจะไปบาร์ใหม่กันนะฝนตกตกทั้งวันแน่ๆเลย นี่นะคะ เราจะมาถ่ายกันตรงสะพานปลานั่นเอง นี่อยู่ตรงกองกิจนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายตรงนั้น เดี๋ยวเราจะไปยืนอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคน อีกมุมฮิตมุมหนึ่งเนาะ นะคะจะเป็นโซนประตูแดงในตำนาน แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วนะทุกคน แต่ก่อนมันเคยเป็นสีแดงนะจ๊ะ ก็จะเป็นแบบ มาถ่ายมุมนี้เก๋ๆน่ารัก แล้วก็แบบช่องแอร์ตรงนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ออกบินบ้าเพลงอะไรอ่ะคุณครู
นี้เรามาที่คณะวิศวะกันนะคะทุกคน ใครที่ถ่ายรูปนอกรอบรับปริญญานะคะ ต้องมีความแบบลอนมาเต็มที่ประมาณนึงนะ หรือว่าแบบฉีดสเปรย์มา เพราะว่าเนี่ยพอจูไม่ได้ฉีดสเปรย์มาใช่ไหมทุกคน ผมมันแบบคลายเร็วมาก แล้วก็ฝนตกด้วย จะบอกว่าความแน่นก็คือระดับรับปริญญาเลยนะคะทุกคน จัดไปจ้า เรากำลังรอ อะไรวะ รอคิว ตอนนี้กำลังรอคิวอยู่นะคะ ก็เลยนั่งอยู่เฉยๆกัน ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ ตอนนี้ก็คือมาอยู่ที่ตึกใหม่วิศวะแล้วนะคะทุกคน จะอยู่ตรงแบบแถวถนนงามวงวานเนาะ อีกนิดก็คือเดินทั่วมอแล้วนะ อันนี้อยู่ที่ชั้น 10 ตึกวิศวะนะจ๊ะ เราจะมาดูว่ามันมีอะไรกัน เฮ้ย มีประตูออกไปด้วย
คือตึกใหม่นั่นแหละ
ไปจ้า ค่อยๆจ้า เฮ้ย ก็คือต้องขึ้นบันไดต่อถูกไหม น้องเฮ้ยพร้อมกันมาก โอ้ สวยมาก แค่โดนทำร้าย แต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลาย MV เพลงเศร้ามากปะ เศร้ามาก นางเอก MV กลางร่มกลางสายฝนจ้า เรากำลังเดินเข้าไปที่สนามอินนะคะทุกคน
กำลังขาวเลย
<laughs> แต่ว่าสภาพตอนนี้ก็คือ ไม่ไหวแล้วจ้ายมสุด
ยม เข้าใจคำว่ายมไหมคะ
ยมสุดจ้ะพี่จ๋าเหนื่อยจะบ่ายโมงแล้วนะเนี่ย
กูนอนไป 4 ชั่วโมงเมื่อคืน
เฮ้ยเท่ากันเลยอะ
ไม่ไหวแล้ว
นอนประมาณตี 1แล้วก็ตื่นมาตอนประมาณตี 5คนข้างหน้าก็คือไม่ไหวแล้วนะคะ
จะรอพี่ปอนมาก่อน
คุณไหวไหมคะ สู้ตาย
เขาเขียนว่าสนามบิน
หาวเหรอ 5 4 3 2 1 เย้ โอเคค่ะทุกคนและแล้ววันนี้ถ่ายเสร็จแล้วค่ะ อันเนี้ยขนาดถ่ายแค่ครึ่งวันนะ ประมาณ 8-9 โมงถึงประมาณบ่ายโมงอะเหนื่อยแบบไม่ไหวแล้วทุกคนคือยมกันหมดจ้า หมดเรี่ยวหมดแรงก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ จะไปกินข้าวกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวตกลงกันก่อนว่าจะไปกินร้านไหนก็น่าจะร้านแถวแถวมอนี่แหละนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารนะจ๊ะ ไปจ้า คือเมนูนะจ๊ะ
หมูจัดจ้านคืออะไรอะเขาไม่ถึงว่ากันนะ
249 บาท คือตอนเนี้ย
คือจริงๆเอามารอแค่หกเลยก็ได้
เอาอะไรมาก็ได้ไม่ไหวแล้วหิวจ้า
จริงหรอเอามาอย่างละหนึ่งเลยนะ
สต็อกมาแล้วทุกคน หิวมาก แล้วก็นี่ค่ะ หมู อะไรนะ7 สี 7 สไตล์ something มาละจ้า ไปค่ะ บอกตรงเพราะว่าหิวหนัก
ไม่ไหวแล้วไม่ได้กินข้าวเช้า
หิวแบบไม่ไหวแล้ว กินกับผักนะจ๊ะ Thank you ก็สำหรับ vlog นี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยเพราะว่าหิวมากตอนนี้ไม่ไหวแล้ว มีความหิวข้าวนะคะ เพื่อนเนี่ยเห็นไหม กินกันไปหมดแล้วเดี๋ยวเรากินไม่ทันเพื่อนนะคะ ก็ถ้าใครชอบ vlog แบบนี้ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะคะ อย่าลืม subscribe ช่อง judysday ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันที่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอไปกินก่อนนะ